ตามไทม์ไลน์การเมืองในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลว่าล้มล้างการปกครองหรือไม่โดยไม่มีการไต่สวนพยานเพิ่มเติมถึงแม้พรรคก้าวไกลพยายามยื้อเวลาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเปิดไต่สวนก็ตามขณะเดียวกันคาดว่าคดีคุณสมบัติรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจากกรณีแต่งตั้งพิชิตชื่นบานให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็อยู่ระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งหลายฝ่ายคาดการไทม์ไลน์ว่าคำวินิจฉัยคดีของเศรษฐาจะมีขึ้นหลังคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลไม่เกิน 1-2 สัปดาห์นี้หรือไม่เพราะทั้งสองคดีย่อมมีผลทำให้สถานการณ์ทางการเมืองกลับมาร้อนแรงได้อีกครั้ง เนื่องจากอีกด้านก็มีกระแสมาตลอดว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยังมีเป้าหมายในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่ามกลางกระแสที่ออกมาว่าบุคคลใกล้ชิดพยายามสรรหาสูตรการเพิ่มจำนวนสสพลังประชารัฐที่มาจากงูเห่าสีส้มหากพรรคก้าวไกลโดนคำสั่งยุบพรรคหลังวันที่ 7 สิงหาคมเป็นต้นไป แต่จากตัวเลขสสของพรรคเพื่อไทยที่มีอยู่ 142 ที่นั่งในสภาก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ขัดขวางคนบ้านป่าพอสมควรรวมถึงกรณีที่มีกระแสว่าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยกับสูตรตาอยู่ในการพลิกขั้วทางการเมืองในครั้งนี้อย่างไรก็ตามในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาหลายฝ่ายก็จับตาว่าจะมีแรงต่อรองทางการเมืองจากพรรคร่วมรัฐบาลอีกหรือไม่จากคดียุบพรรคก้าวไกลและคดีคุณสมบัติของเศรษฐาถึงแม้จะมีการคำนวณสมการพลิกขั้วแล้วก็ตามแต่หากจับพลัดจับผลูว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เศรษฐาพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีก็จะทำให้เกมการเมืองกลับมาเปิดโต๊ะเจรจาในการจับขั้วครั้งใหม่อย่างแน่นอนแต่ระหว่างไปถึงวันพิพากษาคดีของเศรษฐาขณะนี้ยังเห็นพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจำเป็นต้องเดินเกม Play Safe ในมิติต่างๆเพื่อรับฟังข้อต่อรองของพรรคร่วมเช่นเดียวกับพรรคร่วมอาจจะอาศัยจังหวะเดินหน้าเพื่อเปิดเจรจาต่อรองกับพรรคเพื่อไทยทันทีเช่นกันโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยในฐานะพรรคอันดับ2ก็มีท่าทีจากอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยในหมวกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาส่งสัญญาณถึงเศรษฐาว่าพรรคภูมิใจไทยไม่สบายใจหากนำกัญชากลับสู่บัญชียาเสพติดอีกครั้งขณะเดียวกันอนุทินยังย้ำด้วยว่าในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยต้องเข้าไปลงมติในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจึงขอสงวนสิทธิ์ด้วยการโหวตที่จะไม่เห็นด้วยตรงนี้เองที่จังหวะก้าวทางการเมืองของอนุทินกำลังถูกวางเป็นขั้นตอนเพราะการออกมาขย่มพรรคเพื่อไทยในช่วงการเมืองเริ่มเข้าด้ายเข้าเข็มนั้นหลายฝ่ายก็มองว่ากำลังกดดันไปถึงทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมากน้อยแค่ไหน เพราะปฏิบัติการปล่อยข่าวตาอยู่ต้องการพลิกขั้วทางการเมือง สอดคล้องกับเกมของพรรคร่วมที่เริ่มเข้มข้นมากขึ้นทุกขณะ ต่อสูตรยื่นหมูยื่นแมวกับพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในจังหวะต้องการหลักประกันความมั่นคงในฐานะแกนนำรัฐบาล ดังนั้นสถานการณ์การเมืองนาทีนี้กำลังกลับสู่โหมดชิงไหวชิงพริบ ซึ่งคดีความของพรรคก้าวไกลรวมถึงคดีของเศรษฐาจะเป็นจิ๊กซอว์ให้ทุกพรรคกลับมาเล่นเกมชิงอำนาจกันอีกครั้งแน่นอน